สวัสดีครับในตลาดซื้อขายนักเตะในรอบนี้หลายสโมสรนั้นต่างใช้เงินเสริมทัพกันอย่างมหาศาลและก็ทำให้เกิดดีลที่นักเตะมีค่าตัวในการย้ายทีมขึ้นไปแตะหลัก100ล้านยูโรซึ่งแน่นอนว่าด้วยเงินจำนวนนั้นมันก็ได้รับการตอบแทนมาด้วยฝีเท้าที่เก่งกาจของนักเตะระดับโลกแต่ทว่ามันก็ยังมีดีลในการคว้าตัวนักเตะระดับโลกที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินในการซื้อตัวนักเตะเลยแม้แต่สลึงเดียวโดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ5นักเตะของดีฟรีค่าตัวการเซ็นสัญญาฟรีที่โคตรคุ้มค่าซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง UFA 2U ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ UFA 2U สนใจแอดไลน์ไปที่ @UFA2U ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะของดีฟรีค่าตัวคนแรกได้แก่ ฟร้องค์ เกสซิเย่ มิดฟิลด์ทีมชาติไอวอรี่โคสต์วัย 25 ปี ที่บาร์เซโลนานั้นทำการคว้าตัวมาจากเอซีมิลานแบบฟรีๆ โดยฟร้องค์ เกสซิเย่นั้นหลังจากที่เขาปลุกยักษ์หลับอย่างเอซีมิลานให้กลับมาผงาดคว้าแชมป์เกาโชเซอาได้สำเร็จในรอบ 11 ปี เขาจึงตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีมและโบกมือลาในท้ายที่สุด ก่อนที่จะเป็นบาร์เซโลนาที่ทำการคว้าตัวเขามาแบบฟรีๆ ซึ่งฟร้องค์ เกสซิเย่นั้นมีค่าตัวประมาณการอยู่ที่ 47.5 ล้านยูโร แต่ถ้าเกิดการซื้อขายขึ้นจริงๆ ตัวเลขนั้นน่าจะพุ่งไปแตะถึง 60-70 ล้านยูโรเลยก็เป็นได้เพราะนี่คือหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของศึกเกาโชซิลาและทีมชาติไอวอรี่โคสต์ นักเตะของดีฟรีค่าตัวคนที่ 2 ได้แก่คริสเตียน อีริคเซ่นมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กวัย 30 ปี ที่แมนยูทำการคว้าตัวมาจากเบรนท์ฟอร์ดแบบฟรีๆ โดยสัญญาของคริสเตียน อีริคเซ่นกับเบรนท์ฟอร์ดนั้นเป็นสัญญาระยะสั้นเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น แต่ทว่าหลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับเบรนท์ฟอร์ดจากการลงสนาม 11 นัดซัดไป 1 ประตูกับอีกถึง 4 แอสซิสต์นั่นจึงทำให้หลังจากที่หมดสัญญาอีริคเซ่นจึงกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในตลาดซื้อขายนักเตะในรอบนี้และในท้ายที่สุดก็เป็นแมนยูภายใต้การคุมทัพของเอริกเทนฮากที่ทำการปิดดีลคว้าตัวคริสเตียน อีริคเซ่นไปร่วมทัพได้แบบฟรีๆนักเตะของดีฟรีค่าตัวคนที่ 3 ได้แก่อันโตนิโอ รูดิเกอร์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมันวัย 29 ปีที่เรอัลมาดริดทำการคว้าตัวมาจากเชลซีแบบฟรีๆโดยอันโตนิโอ รูดิเกอร์เขาพลิกชะตาชีวิตกลายมาเป็นกองหลังระดับโลกหลังจากการเข้ามาของโทมัส ทูเคิลโดยที่เชลซีเขาคือหนึ่งในขุนพลคนสำคัญที่พาเชลซีผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2020-2021 และหลังจากนั้นอันโตนิโอ รูดิเกอร์ก็กลายเป็นกองหลังตัวหลักของเชลซีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารวมไปถึงกับทีมชาติเยอรมันที่เขาก็กลายเป็นกองหลังตัวหลักของทีมชาติเช่นกันจนกระทั่งล่าสุดเขาตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีมและก็เป็นเรอัลมาดริดที่เซ็นสัญญา 4 ปีเพื่อคว้าตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์มาร่วมทัพ นักเตะของดีฟรีค่าตัวคนที่ 4 ได้แก่ ปอล ป็อกบา มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย 29 ปี ที่ยูเวนตุสทำการคว้าตัวมาจากแมนยูแบบฟรีๆ โดยนี่นับได้ว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วที่ยูเวนตุสทำการกระชากตัวป็อกบามาจากแมนยูแบบฟรีๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ยูเวนตุสนั้นดึงตัวป็อกบามาร่วมทัพได้แบบฟรีๆในปี 2016 และป็อกบาก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโคตรโหดจนทำให้เขาถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกณช่วงเวลานั้น ก่อนที่แมนยูจะทำการซื้อตัวป็อกบาคืนไปด้วยเงินที่สูงถึง 105 ล้านยูโรซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวสถิติสูงสุดของสโมสรอีกด้วย โดยในช่วงสิ้นฤดูกาลที่ผ่านมาป็อกบานั้นตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีมและเลือกที่จะย้ายกลับไปยังยูเวนตุสอีกครั้ง และแล้วก็มาถึงนักเตะของดีฟรีค่าตัวคนที่ 5 ได้แก่ เปาโล ดีบาล่า แนวรุกทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 28 ปี ที่โรม่าทำการคว้าตัวมาจากยูเวนตุสแบบฟรีๆ ซึ่งนี่ถือได้ว่าเป็นโคตรดีล big surprise ของตลาดซื้อขายนักเตะในรอบนี้เลยก็ว่าได้ เพราะเดิมทีแล้วดีบาล่านั้นคือหนึ่งในนักเตะระดับโลก ที่หลายสโมสรยักษ์ใหญ่นั้นจ้องที่จะดึงตัวไปร่วมทัพ แต่ทว่าจากวาทศิลป์ของกุนซือ The Special One อย่างโชเซ่ มูรินโญ่มันจึงทำให้เปาโล ดีบาล่านั้นเลือกที่จะย้ายมาร่วมทัพโรม่าแบบช็อกคนทั้งโลก ซึ่งที่โรม่านี้เป้าหมายของโชเซ่ มูรินโญ่และเปาโล ดีบาล่าที่มีร่วมกัน คือการนำทัพหมาป่าโรม่ากลับมาผงาดคว้าแชมป์เกาโชเซลาให้จงได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับ5นักเตะของดีฟรีค่าตัว การเซ็นสัญญาฟรีที่โคตรคุ้มค่ายังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ